สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การทำ Human Interface Device นะครับ หรือที่เราเรียกว่า HID นะครับ ในกรณีของเป็นเมาส์บ้างนะครับ คือการจำลองตัวมันเองให้เป็นเมาส์นะครับ จริงๆแล้วคำสั่งก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับกับตัว ตัว คีย์บอร์ดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดตัวนี้นะครับ มาลงไว้ที่ตัวโค้ดของผมเลยนะครับ ผมเลือกบอร์ดก่อน <coughs> ตอนนี้ในตัวบอร์ดผมเนี่ยมันมีโปรแกรมค้างไว้อยู่นะครับ ในครั้งที่แล้วครับ ผมก็ทำการ pause มันไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ทำงาน กันต่อได้ อันนี้นะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ ก็ต้อง include library นะครับ ที่ชื่อว่า ยู เอส บี ดอท เอช ขึ้นมานะครับ แล้วก็ library ที่ชื่อว่า ยู เอส บี his mouse ขึ้นมานะครับนะครับ เมื่อ include อ่า library ตัว ยู เอส บี hit mouse ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะสร้าง object นะครับได้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมใช้เป็นอ่า object ที่ชื่อว่า mouse นะครับ จริงๆเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ อย่างที่เคยกล่าวไว้นะครับนะครับ ในส่วนของอ่าฟังก์ชัน setup เนี่ย ผมก็ใช้ object ที่ประกาศไว้ตรงนี้นะครับ เปิด option ที่ชื่อว่า begin ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี เนี่ยผมก็จะให้เขา begin ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือ สอง ตัวนี้นะครับ เกิดจากตัว library สอง ตัวนี้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ การที่เราจะเคลื่อนเมาส์นะครับ เราจะใช้คำสั่งเมาส์นะครับ จาก Object ตัวนี้นะครับนะครับ แล้วก็เปิด option ที่ชื่อว่า move นะครับ นะครับ ถ้าท่านเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนตามด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Object นะครับ ในกรณีเนี้ย เราก็จะเปิด option ที่ชื่อว่า mouse นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ห้าสิบ ตรงนี้หมายถึง ให้ทำการเลื่อนนะครับ ขึ้น เอ่อเลื่อนมาทางด้านขวานะครับ จากซ้ายมาขวานะครับ ห้า จุด เนี่ยครับ อันนี้คือแกน x นะครับ แกน x นะครับ แกน y นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับว่าคืออะไรนะครับ ดูนะครับ สมมุติว่าถ้าผมที่แกน x นะครับ ให้เลื่อนมาทีละ ห้า จุดนะครับ โดยทำทีละครึ่งวินาทีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูเมาส์นะครับ เคอร์เซอร์เมาส์ของผมนะครับ ผลจะเป็นยังไงครับ ผมทำการเซฟก่อนนะครับ ผมให้ชื่อว่า HID นะครับ แล้วก็เมาส์ แบบนี้ ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป นะครับผมอัปโหลดขึ้นไปเลยนะครับ สำหรับกรณีที่ pause ตัวการทำงานของตัว MicroController เนี่ยว่า pause ยังไงนะครับ ในกรณีที่เราทำ HID นะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของบทนี้นะครับ ตอนที่สองนะครับ ผม ทำการอธิบายไว้ที่คลิปตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอด power ออกนะครับ สังเกตนะครับ เมาส์ของผมนะครับ ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ เมาส์มันก็ทำการเลื่อนจากซ้ายมาขวาทีละ ห้า จุดพิกเซล ของอ่า หน้าจอของเรานะครับ เห็นไหมครับ ทีละ ห้า พิกเซล ตอนนี้มือผมอยู่ที่ที่ตัว MicroController นะครับ ไม่ได้จับเมาส์เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ในกรณีที่ เลื่อนมาตามแกน x นะครับ แล้วถ้าผมให้เป็นลบห้าทำยังไงครับก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับผม pause ไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ครับ ลบห้ามันคืออะไรครับเดี๋ยวผมใส่ลบห้านะครับ เมื่อกี้เลื่อนจากซ้ายมาขวาถูกไหมครับผมอัปโหลดขึ้นไปอีกรอบนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมทำการถอด power ออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ สังเกตเมาส์ดีๆนะครับ เห็นไหมครับ การทำ เป็นลบห้าเนี่ย หมายถึงว่า cursor เมาส์จะเลื่อนจากแกน x นะครับ จากขวามาซ้ายครับ เมื่อสักครู่เป็นบวกใช่ไหม จากซ้ายมาขวาถูกไหมครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นขวามาซ้าย อันนี้คือแกน x นะครับ จะให้เลื่อนเร็วกว่านี้ก็ปรับ delay เอาหรือปรับตรงพิกเซลในการเลื่อนเอาเราปรับได้นะครับ เช่นผมอยากจะปรับ ให้มันไวกว่านี้ครับทำการกระพริบเอาสัก ห้าสิบพิกเซลแล้วกันนะครับ สิบเท่านะครับ จากของเดิมนะครับ อ่ะผมทำเอาใหม่นะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นทีละห้าใช่ไหมครับอ่าวิธีการครับก็ pause ก่อนนะครับ ให้เกิดแบบนี้ครับ ก็ทำการหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการกดอีกหนึ่งทีนะครับ ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดได้ นะครับ อันนี้ แน่นอนมันจะเคลื่อนที่จากขวามาซ้ายถูกไหมครับ แล้วก็ เคลื่อนทีละ ห้าสิบ จุดพิกเซลครับ ก็จะกระพริบ เห็นไหมครับ ผมใช้คำว่า warp นะครับ warp ก็จะไปเร็วหน่อยครับ เห็นไหมครับ ผมสั่งหยุดก่อนนะครับ มันสุดหน้าจอแล้วครับ โอเค แล้วก็พร้อม อย่างนี้เป็นต้นครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแกน x นะครับ แกน y ก็ทำได้นะครับ ผมลบตรงนี้ให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็แกน y ผมอยากให้เป็น สิบละกันนะครับ สมมุติเลื่อนแกน y เนี่ยจากบนลงล่างนะครับ ลองดูนะครับ ทีละ สิบ จุดนะครับ ดันแล้วนะครับ ผมก็ทำการ ถอด power ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจากบนลงล่างนะครับ ถ้าเป็นเลข สิบ นะครับ ในแกน y นะครับ นะครับ แน่นอนเลย ถ้า เป็นลบมันหมายถึงอะไรครับ ก็จะเป็นการเลื่อนเมาส์จากล่างขึ้นบนนะครับ อ่า ผมให้เป็น ลบ ลบสิบแล้วกันนะครับ อ่า ผมอัปโหลดขึ้นไปใหม่นะครับ ดันแล้วนะครับ ผมทำการถอด power ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเคลื่อนที่จากล่างขึ้นบน ถ้าในกรณีที่เลขของแกน y ติดลบนะครับ นะครับ โอเค ผมสั่งหยุดไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือตัวนี้แกน x นะครับ การเคลื่อนเมาส์ อันนี้แกน y นะครับ สมมุติว่าผมจะทำการเลื่อนเมาส์สับกันไปมาไปมาทีละครึ่งวิแบบนี้นะ ผมก็ทำได้นะครับ แบบนี้นะครับ <coughs> อันนี้เป็น สิบ นะครับ เอาเป็นร้อยแล้วกันนะครับ เป็นร้อยนะ ทีละหนึ่งร้อยจุดเลยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เป็นลบหนึ่งร้อยนะครับ ลบหนึ่งร้อย ตรงนี้ก็ให้เป็นลบหนึ่งร้อยเช่นกันนะครับ สิ่งที่เมาส์จะเคลื่อนที่นะครับ จะเคลื่อนจะกระพริบดีกว่ากระพริบทีละครึ่งวินาทีนะครับ มันจะเคลื่อนที่แบบนี้ครับ ก็คือให้เลื่อนไปทางซ้ายมาขวาหนึ่งร้อยจุดนะครับ แล้วจากบนลงล่างอีกหนึ่งร้อยจุดนะครับนะครับ ขากลับนะครับ บรรทัดนี้นะครับ ก็ให้เลื่อนจากขวามาซ้ายหนึ่งร้อยจุด แล้วก็จากล่างขึ้นบนอีกหนึ่งร้อยจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเมาส์ก็จะกระพริบตามแนวทะแยงแบบนี้นะครับเอาลองดูนะครับ ผมทำการกดหนึ่งทีนะครับ เพื่อให้พร้อมโปรแกรมเข้าไปนะครับอ่าโอเค เมื่อบอร์ดเห็นแล้วนะครับ ก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับโอเค พออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมถอดสาย power ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ สังเกตดูเมาส์ผมนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกระพริบนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือเคลื่อนที่เมาส์นะครับ จากซ้ายมาขวาจากบนลงล่างทีละหนึ่งร้อยจุดนะครับ ขากลับก็เคลื่อนที่กลับไปที่เดิมนะครับ ก็คือจากขวามาซ้ายนะครับ แล้วก็จากล่างขึ้นบนนะครับ อีกหนึ่งร้อยจุดนะครับการกระพริบของเมาส์ผมก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำการพอสก่อนนะครับนะครับ แล้วก็พร้อมที่โปรแกรมมิ่งแบบนี้นะครับ ไม่งั้นผมก็จะทำงานไม่ได้ครับ เมาส์ก็จะเคลื่อนที่ไปมา นี่ก็เป็นข้อสรุปนะครับว่าตรงนี้เป็นแกน x นะครับ ตรงนี้เป็นแกน y ครับ เลขบวกนะครับ จะเคลื่อนที่จากซ้ายมาขวาในกรณีที่เป็นแกน x นะครับ แล้วก็จากบนลงล่างนะครับ ถ้าเป็นแกน y นะครับแต่ถ้าเลขติดลบนะครับ ก็จะกลายเป็นถ้าแกน x ก็คือจากขวามาซ้ายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแกน y เลขติดลบก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของเมาส์จากบนจากล่างขึ้นบนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปว่ากันคลิปต่อไปเลยครับ ขอบคุณครับ